3 นิสัยที่เปลี่ยนจากคนเป็นหนี้สู่ชีวิตร้อยล้านนะคะ วันนี้หลายคนอยากรู้มากเลยว่า วันนี้เรายังมีหนี้สินอยู่ เราจะมีชีวิตที่ดีขึ้นยังไง อยากจะบอกอย่างแรกเลยนะ คุณยังไม่ต้องคิดหรอกว่า ฉันจะมีร้อยล้านพันล้านหรือแสนล้านหรือยังไม่ต้องเอาตัวเลขออกไปก่อน แต่สิ่งที่คุณจะต้องคิดอย่างแรกเลยก็คือ คุณจะไปไหน ชีวิตของคุณคุณจะไปที่ไหน เป้าหมายที่คุณจะไปคุณจะไปที่ไหน คุณรู้ไหมว่าเป้าหมายเนี่ย เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการเริ่มต้นชีวิตที่ดี แต่หลายคนมักจะไม่มีและมองข้ามมัน ส่วนตัวแล้วนะคะ ในวันที่เริ่มต้นเนี่ยตั้งใจมากๆในการทำออนไลน์ ตั้งใจมากๆที่จะสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ ทั้งๆที่วันนั้นเนี่ยคนก็ทำเยอะมาก แล้วก็เรามุ่งมั่นมากๆ เราตั้งใจมากๆ แม้ว่าจะมีคนเข้ามาแบบพูดจาไม่ดีแซวว่าร้ายให้ร้าย หรือว่าดับฝันบอกว่าทำไม่ได้หรอก คนอย่างเธอทำไม่ได้หรอก คนอย่างเธอมันเพ้อเจ้อ คนอย่างเธอมันเป็นเด็กหลังห้อง คนอย่างเธอมันไม่ประสบความสำเร็จหรอก ชีวิตเธออะล้มเหลวมาตั้งเยอะ ติดหนี้ บ้านโดนยึด ไม่มีชีวิตที่ดีมาตั้งนานแล้ว เธอจะขึ้นมาได้ยังไง เธออย่าเพ้อเจ้อ ไปหางานทำ ไปสมัครงานทำซะ ซึ่งจะบอกว่าเป้าหมายของชีวิตเรา เราไม่ได้ต้องการเป็นพนักงาน มีใครเป็นแบบนี้ไหม ไม่ได้อยากเป็นพนักงาน ข้อแรกที่ไม่ได้อยากเป็นพนักงาน เพราะว่าพนักงานเงินเดือนไม่สามารถใช้หนี้ที่เรามีได้ เพราะฉะนั้น เราถึงมุ่งมั่นมากๆ และมองเป้าหมายตลอดเวลา วันนี้ถ้าเป้าหมายของคุณคือจำนวนเงิน ให้คุณตัดจำนวนเงินทิ้งไป แล้ววางภาพเป้าหมายของคุณให้มันเป็นภาพ ที่จิตของคุณมันเห็นเป็นภาพ ยกตัวอย่างเช่น วันนี้ถ้าคุณอยากจะไปเที่ยวรอบโลกให้คุณเห็นเลยว่าคุณจะไปที่ไหนบ้าง แล้วคุณตัดแผนที่โลกมาเลย แล้วคุณปักไปเลย ว่าคุณจะไปประเทศนี้ประเทศนี้ หรือส่วนตัว ชอบกินของดีๆ อยากจะกินอะไรแล้วอยากจะได้กิน เราแค่รู้ว่าฉันน่ะแค่อยากมีเงินเพิ่มขึ้นน่ะ ฉันจะได้ไม่ต้องกลับไปกินไข่ต้มกับนมถั่วเหลืองทุกๆมื้อทุกๆวัน ฉันไม่อยากกินแบบนั้นแล้ว ฉันแค่อยากกินอะไรที่มันอร่อยขึ้น คือเมื่อก่อนน่ะแค่ข้าวจานละ60 บาท 50 บาท ยังรู้สึกว่า ทำไมขายแพงจัง ยังรู้สึกแบบนั้นเลย เพราะฉะนั้นเราเป็นคนชอบกิน เราก็เชื่อว่าตอนนี้หลายคนเป็นคนที่แบบ enjoy eating เนาะ เป้าหมายแค่เล็กแค่นี้ค่ะ ถ้าคุณโฟกัสกับมัน เหมือนกับว่าเปรียบเทียบตัวเองนะ เป็นม้าแข่ง แล้วคุณมองแค่ภาพเป้าหมาย ว่าฉันแค่อยาก มี ชีวิตที่ดีขึ้นที่จะช่วยดูแลพ่อแม่ได้ เลี้ยงดูพ่อแม่ได้ แล้วตัวเองก็อยู่ดีกินดีบ้านเนี่ยไม่ต้องผ่อน บัตรเครดิตไม่ต้องโดนทวงหนี้ นี่คือเป้าหมายของคุณและอะไรที่มันอยู่แบบข้างๆอ่ะฉันมองไม่เห็นฉันมองเห็นแค่เป้าหมายเพราะฉะนั้นข้อแรกค่ะ จากเป็นหนี้สู่100 ล้านไปคิดเลยว่าทำยังไงที่จะมองหาเป้าหมายของตัวเองเจอและมองเห็นภาพนั้นให้ชัดเจนบ่อยๆซ้ำๆข้อที่2ค่ะสิ่งสำคัญมากสำหรับคนที่กำลังสร้างตัวคุณต้องเข้าใจก่อนว่าสมองของมนุษย์ถูกสร้างขึ้นมาด้วย การทำให้รู้สึกกลัวอยู่ตลอดเวลาสมองของมนุษย์ถูกสร้างขึ้นมาให้ปกป้องตัวเองอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นมนุษย์ส่วนใหญ่แล้วจะผลิตความคิดลบตลอดเวลาเพื่อปกป้องตัวเองเพื่อปกป้องความรู้สึกตัวเองยกตัวอย่างเช่น ถ้าวันนี้คุณอยากจะไปเที่ยวรอบโลกสมองของมนุษย์ก็จะคิดว่า มึงบ้าแล้วไร้สาระอย่าไปเที่ยวเลยรอบโลกมึงกลับมาทำงาน เนี่ยคนอย่างเธออ่ะแค่ทำงานเงินเดือนเท่านี้ชีวิตก็ดีแล้วอย่าไปฟุ่มเฟือยอย่าไปฟุ้งเฟ้อเลย คุณรู้เปล่าว่าสิ่งที่เลวร้ายที่สุดไม่ใช่เสียงจากคนรอบข้างไม่ใช่คำพูดลบจากคนรอบข้าง แต่สิ่งที่เลวร้ายที่สุดก็คือเสียงในหัวของตัวเราเอง ที่ลดพลังเราที่ดึงเราลงมาจากความฝันที่ดึงเราลงมาจากเป้าหมายตลอดเวลา วันนี้นะคะสร้างตัวจนมาถึงวันนี้บอกเลยว่าเงินเท่าไหร่กี่ล้านก็มาซื้อพลังงานความสุขที่วันนี้โค้ชใหม่สร้างไว้อย่างดีและเป็นเกราะป้องกันอย่างหนาแน่นว่าฉันไม่อนุญาตให้พลังงานลบเข้ามาในพื้นที่ของฉันเด็ดขาด นี่คือกฎเหล็กเลยเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณกำลังสร้างตัวคุณต้องสร้างเกราะนี้ขึ้นมาเช่นกันสร้างเกราะกำบังขึ้นมาเป็นแบบว่ากำแพงที่หนาแล้วก็ยิ่งใหญ่ พลังงานลบจากภายนอกไม่สามารถเข้ามาได้ใครที่เข้ามาแล้วดึงพลังงานเราไม่สามารถเข้ามาได้ใครที่เข้ามาแล้วดับฝันเราวิจารณ์เราว่าร้ายเราบอกถึงความเป็นไม่ได้ทุกอย่างเข้ามาไม่ได้เด็ดขาดเพราะ ลำพังตัวเองสู้กับเสียงในหัวตัวเองก็จะแย่อยู่แล้วจริงไม่จริง เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะสิ่งที่หวงแหนที่สุดและมีค่าที่สุดเงินเท่าไหร่กี่ล้านก็ซื้อไม่ได้นั่นก็คือพลังงาน แห่งความสุข เพราะฉะนั้นกลับไปสร้างเลยค่ะถ้าคุณมองเป้าหมาย เต็มไปด้วยพลังงานแห่งความสุขคุณจะรู้เลยว่าคุณจะลงมือทำทุกวันด้วยความสุขความตั้งใจความมุ่งมั่นความเด็ดเดี่ยว เพราะฉะนั้น ไปสร้างและไปปกป้องแล้วไปหวงแหนพลังงานดีๆที่รอบล้อมตัวชีวิตคุณให้ดีนะคะ และสุดท้ายค่ะ สิ่งที่ทำให้ก้าวมาถึงวันนี้ได้ มันอาจจะดูเป็นสิ่งเล็กๆแต่สำคัญนั่นก็คือความกล้าค่ะ คนเราเนี่ยอยากมากเลยที่อยากจะมั่นใจอยากมากเลยที่จะเดินหน้าอยากมากเลยที่จะลงมือทำ แต่ มันมีแต่ไงแต่มันมีแต่มันมีความไม่กล้าแต่มันมีความกังวลแต่มันกลัวไปซะทุกอย่างให้คุณย้อนกลับไปข้อเมื่อกี้ที่บอกว่าสมองของมนุษย์เนี่ยมันผลิตความคิดลบตลอดเวลาเพราะฉะนั้นคุณแค่เอาชนะความคิดนั้นของตัวเองและบอกเลยว่าการเดินทางของคนสำเร็จทุกคนเนี่ย มันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบหรอกแต่เราอะมองเห็นภาพคนคนนั้นอะในวันที่เขาสำเร็จแล้วเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยฉันน่ะยังมีอุปสรรคอยู่เลยฉันน่ะยังมีข้อเสียอยู่เลยฉันยังมีปัญหาอยู่เลยคุณรู้ไหมว่าไม่มีใครบนโลกนี้ที่ไม่มีอุปสรรค ไม่มีใครบนโลกนี้ที่สำเร็จด้วยไม่เคยเจอปัญหาอะไรเลยเพราะฉะนั้นอย่าเอาอุปสรรคและปัญหามาแข่งกันเลยค่ะเวลาเราเจอเพื่อนเรามักจะแบบเฮ้ยเธอฉันน่ะแย่อย่างนั้นเฮ้ยฉันน่ะแย่กว่าอีกเฮ้ยอันนี้คนนี้แย่กว่าอีกคือช่วยกันแข่งกันแย่ แข่งกันอวดกันว่าชีวิตตัวเองแย่แค่ไหนมีปัญหาแค่ไหนน่าสงสารแค่ไหนใจคุณมันกล้ามากพอหรือเปล่าที่จะพุ่งขึ้นมาจากจุดนั้นและเด็ดเดี่ยวมากพอหรือเปล่าที่จะมองแค่เป้าหมายทำด้วยความสุขและลงมือทำแบบไม่สนอะไรเลยวันนี้นะคะการเดินทางจากชีวิตที่ติดลบจากชีวิตที่ติดหนี้จากชีวิตที่ติดคดีจากชีวิตที่ขึ้นศาล จากชีวิตที่มีแต่คนโทรมาทวงหนี้ตลอดเวลา วันนี้มันเป็นชีวิตที่เกินฝันเกินจินตนาการเพราะฉะนั้นโค้ชใหม่ไม่ได้เริ่มมาได้ดีกว่าใครโค้ชใหม่ไม่ได้เริ่มมาด้วยอะไรที่ ไม่ใช่แค่ศูนย์นะแต่เริ่มมาจากติดลบเพราะฉะนั้นวันนี้อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนว่าถ้าคุณอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นข้อแรกเลิกคิดเป็นตัวเงินเพราะเวลาที่คุณคิดเป็นตัวเงินจิตใต้สำนึกคุณมันมองไม่เห็นว่ามันคือเยอะแค่ไหนให้คิดเป็นภาพเป้าหมายค่ะแล้วขอให้คุณลงมือทำแล้วก็มุ่งมั่นตลอดเวลาเป็นกำลังใจให้ทุกคนถ้าผู้หญิงคนนี้สร้างตัวขึ้นมาได้ทำได้แถมยังสร้างคนอื่นขึ้นมาได้อีกเยอะแยะมากมาย คุณก็เป็นคนนั้นเช่นกัน เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะโค้ชใหม่มนัญญาสวัสดีค่ะ